ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะมาลงเอาลาวพัฒนาก่อนเนาะค่ะ ฮานอยจังหวะกันต่อเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้กะวันที่ 22 22 ตุลาแล้วค่ะ พี่น้องแป๊บเดียวเนาะค่ะ ย่างเข้ามาสู่ ปลายเดือนอีกแล้วค่ะ พี่น้องปลายเดือนอีกแล้ว แอดเอาใบคำเตือนไว้ใส่เนาะค่ะเมื่อกี้ ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพเลยเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ เขียนอยู่เมื่อกี้เอาไว้ใส่เนาะเนาะค่ะ อยู่ในมือนี่แหละค่ะ พี่น้อง แนวทางหลายๆกับลงเนาะค่ะ เอาค่ะ พี่น้องไป แอดไปเฮ็ดธุระอยู่บ่ได้ลง YouTube อยู่เป็นอาทิตย์เกือบอาทิตย์เนาะ4 ถึง 5 วันฮอดบ่พี่น้อง ถ้าคลาดเคลื่อนจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เฮาไปธุรกรรมอยู่ที่ดิน โดนมาก เพราะว่าแต่ละคิว เนื่องจากว่าเอกสารมันเยอะ มันก็เลยช้าเนาะค่ะ ยาวๆเลย แอดบ่ได้ลงคิดฮอดพี่น้องเนาะค่ะอ้าววันนี้พบกันขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ไปเบิ่งคำเตือนกันก่อนเนาะค่ะ คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงให้ไว้เป็นแค่แนวทาง ไม่มีเจตนาหลอกลวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบขอบพระคุณค่ะ ลาวพัฒนามือล่าสุดมือวันจันทร์เนาะแอดมาจาก เฮ็ดธุรกรรมทางกรมที่ดิน แอดมาฮอดเฮียนประมาณเกือบจะ 5 โมงแล้วพี่น้อง แอดมาเฮ็ดลงกะเข้าให้อยู่เนาะค่ะ เข้าให้อยู่เสียดายแนวทางเข้าคิดฮอดพี่น้องทาง YouTube เนาะค่ะ ตอนนี้ธุระแล้วแล้วก็ขอให้ ได้ลุยงานรัฐบาลไทยแอดแทบจะบ่ทันได้ลงเลยลงไปแค่ 2-3 คลิปเนาะค่ะ เฮามีธุระเฮาเอาหน้างานก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังว่ากันต่อรอบต่อไปนะคะ เอาอันนี้ลาวพัฒนานี่แอดเฮ็ดลงทางช่องเฮาอยู่เด้เนาะเฮ็ดลงไว้แมนค่ะ แมนแมนแอดลงไว้แต่มื้อวันอาทิตย์พี่น้องเห็นอยู่บัดได้แท้เนาะ ลงเองช่องเองกินเองเนาะค่ะ ของผู้ใดเข้าตัวใดแน่เนาะค่ะ แอดว่างติดบนล่างไว้ที่ 901 เนาะค่ะ อาจารย์สอสวนยางวาง 346 เด่น 5 กับ 4 ชนกันที่เลข 4 แอดจับคู่กับมี57 51 47 41 หลักร้อยเราฟันไว้ที่ 4 กับ 5 มาเลข 4จับคู่เข่าเป็นตัวกลับนะคะ ผลออก 74 แต่ของแอด 47 นะคะ แต่ถ้าจับตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง 480เบิ่งแน่เนาะคือสีงามเนาะค่ะ ไปเบิ่งของ เซียนสารคามวางที่ 9 กับ 4 ของเซียนสารคามมันชนกันมื้อนั้นเนาะแอดได้เว้าอยู่ว่า แนวทางชนกัน เข้าเป็นตัวกลับด้วยกันทั้งสองคนเลย โอ้ยเสียดายเนาะค่ะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เข่าเป็นตัวกลับนำกันบ่ต้องท่าก็ได้ดอกเนาะ ไปดูของน้องต้านะคะ ไปดูของน้องต้า เนาะค่ะ กล่องเป็นอีหยังบ่พี่น้อง ไปดูของน้องต้า น้องต้าวาง0กับ1น้องต้าเข้าที่08 เข้าเป็นตัวกลับนะคะ ไม่มี1มือนั่นเขาว่างสามเสี้ยนเข่าบนรางเลยเนาะค่ะ ของแอดกับของเซียนสารคามเข้าที่47เป็นตัวกลับด้วยกันนะคะ แต่ของน้องต้าก็ยังเข้าเป็นตัวกลับน้ำโมอีกอยู่เนาะค่ะ น้องต้าเข้า08ไปกันต่อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังขอให้ผ่านเด้อค่ะ แอดจะลงชุดเต็มก่อนแล้วแอดจังสิมาลงเลขเด่นเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เอาชุดเต็มก่อนไหม เอาว่างไว้ใส่อีกวันนี้ก้าวไลท์เนาะค่ะ ไปดูของเซียนสารคามก่อนเนาะค่ะ ของเซียนสารคามวางที่5กับ4เนาะค่ะ ของเซียนสารคามวาง5กับ4 51 52 41 42 3ตัว745หรือตัดเล่นได้ที่74นำในเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ตัดเล่นได้ที่74นะคะ ไปเบิงของ น้องต้างวดที่แล้วเขาเข่าหมดทั้ง3เซียนนะคะ น้องต้าวางรอบนี้8กับ9 8 4 8 5 8 6 9 4 9 5 9 6 3ตัวหางเดียว2 8 9พี่น้องอย่าลืมตัดเลนได้ที่29 28นำเด้อค่ะ เอาแคปเอาแอดจะลงเด่นท่านบ่ขันท่านแอดจะเอาลงให้เลย ไปเบิงติดบนล่างแอดวางที่789ติดบนล่างแอดนี่ก็เดินดีคือกันนะคะ เดินดีคือกัน แล้วก็อาจารย์สอสวนยาง568นะคะ เด่น1กับ7เนาะค่ะ แอดว่าง1กับ7มือนี้แอดจับ18 19 78 79 3ตัวหางเดียวว่าง172ค่ะพี่น้องนะคะให้พี่น้องแคปเอาก่อนเนาะค่ะมือนี้สิเข่าอีกบ่น้อนะคะ งวด94เฮาเข่า49บ่พี่น้อง งวด74เฮายังเข่า47อีกเนาะค่ะ เข่ารู้สึกว่าจะเป็นตัวกลับ10หน่วยเคลื่อนหมองเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ สามเซียนแคปแล้วเนาะพี่น้องค่ะ เฮาไปเบิง สงสัยจะได้ไปคลิปที่2เพราะว่ามันมีหลักสิบหลักหน่วยบนล่างด้วยนะคะ หลักสิบหลักหน่วยงวดที่แล้วเป๊ะเลยพี่น้อง7 4เลย10ได้7หน่วยได้4เขาฟันหลักสิบ หลัก ร้อยไว้ที่4กับ5งวดที่แล้ว เนาะค่ะ ฟันไว้4กับ5งวดที่แล้วกะ ถือว่าเดินหายอยู่เนาะค่ะพี่น้อง นะคะ ขอให้เดินต่อเด้อค่ะ แอดเศร้าหาได้จักนาทีแล้ว 6 นาทีแล้วนะคะ เฮาคลิปนี้เฮาเอาเด่นบนลงนำเลยเนาะพี่น้อง คือสิเอา โอ้ย จะเป็นหลายใจเนาะแอดไหมเนาะค่ะ ไปฮานอยก็แล้วกันนะคะ ฮานอยเด่นรอบปกติอย่างเดียวได้ 7 รอบปกติอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง รอบอื่นบ่เน้นนะคะ แล้วก็อันนี้คือของน้องต้า ของน้องต้าเมื่อวานเขาบ่แอดบ่ได้เข้าไปเช็คนะคะ ที่แน่ๆเลขติดบนล่างเขาเข่าเมื่อวานนะคะ รัวๆ น้องต้าว่าง 4 กับ 9 นะคะ 91 92 93 41 42 43 9 4 7 คือของน้องต้านะคะ พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ สามหน่อยเอาแคปเอาหน้าแบบนี้ดีกว่ามันจะเบิ่งง่าย ของแอดว่าง 0 กับ 6 นะคะ 09 04 69 64 3 ตัว 106 แคปเอาค่ะ ฮานอยมื้อนี้ไปเบิ่งเลขติดบนล่างกันเนาะค่ะ เลขติดบนล่างเมื่อวานนี่เดิน เดินคักแน่เนาะค่ะเมื่อวานเข้าที่ เข้าสามรอบเลย หารอบแรก 5 บนล่าง รอบสอง 1 กับ 7 รอบสาม VIP กะเข้าเลข 7 มื้อนี้ได้ 062 เนาะค่ะ ได้ 062 แล้วก็ไปเบิ่งเลขเด่นตัวเดียวอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นเพิ่งแจ้งเกิดเนาะค่ะพี่น้อง แจ้งเกิดเอาลงรอบแรกสิมาบ่นะคะ ได้ 0 นะคะ สูตรนี้แอดนั่นหนึ่งสูตรหนึ่งได้อันหนึ่ง <laughs> นั่นหนึ่งสูตรหนึ่งได้อันหนึ่งช่องเฮาเป็นช่องเฮ็ดสูตรนะคะ เป็นช่องทำสูตรเฮาเฮ็ดมาลงเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ FC พี่น้องกะเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางนะคะ วันนี้ชน 0 2 สูตรเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนะคะเมื่อวานประกบคู่เข่าอยู่ที่ 79 เลยนะคะ 79 ก็ขอให้เดินต่อมื้อนี้สิ 07 06 02 บ่อาว่ากันไปนะคะ อันนี้คือเลขติดบนล่างนะคะไปกันต่อเลยค่ะพี่น้อง 8 นาทีแล้วค่ะนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ